สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สายก็เสนอเมนูมะม่วงแช่อิ่มอีกแล้วนะคะ อาจจะเป็นงวดสุดท้ายเพราะว่ามะม่วงดองที่สายเคยดองไว้นานแล้วที่ทำลงในคลิปนะวันนี้ก็หมดแล้วจ้า ก็มีออเดอร์สั่งมาเหมือนกันนะคะไม่พอที่จะขาย ถ้าเพื่อนๆมีมะม่วงปีหน้าก็เอาไปดองไว้นะคะแล้วเราก็มาแปรรูปเป็นมะม่วงแช่อิ่ม ก็จะมีราคาที่ดีด้วยและรสชาติก็กรอบอร่อยมากนะคะแล้วก็ได้แพงนะคะวันนี้สายก็ ไม่ได้ทำอีกแล้วทำแค่นี้เพราะว่าหมดแล้วค่ะปีหน้าก็จะเริ่มใหม่ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไปดูที่สายดองไว้นะคะง่ายมาก การแปรรูปมะม่วงมันดีมากเพราะว่าเราสามารถเอามาขายในช่วงที่เราไม่มีมะม่วงกินนะคะก็จะทำให้เราได้ขายมะม่วงที่แพงขึ้นสายก็จะเตรียมน้ำปูนนะคะก็จะมีน้ำปูนก็ประมาณ2ช้อนแล้วก็น้ำสารส้มประมาณ2ช้อนเช่นกันและเกลือใส่ก็ได้และก็ไม่ใส่ก็ได้แต่ว่าใส่ก็จะใส่เกลือนิดนึงนะคะ เราก็เตรียมน้ำปูนเพื่อที่ จะแช่มะม่วงของเรานะคะ หลังจากที่เราเตรียมน้ำปูนเสร็จก็รอให้น้ำปูนตกตะกอนเราก็ไปหั่นมะม่วงของเรานะคะจะหั่นแบบไหนก็ได้วันนี้สายก็ทำแบบชิ้นใหญ่มากเลยนะคะเพราะว่า ชิ้นใหญ่มันน่าอร่อยนะคะแต่ละคำก็ ถึงใจดีนะคะเพราะว่าเต็มปากและอร่อยกรอบด้วยค่ะสายก็ซื้อที่อื่นมาก็ไม่อร่อยเท่าที่ตัวเองทำนะคะ ตอนนี้สายก็เตรียมน้ำปูนเสร็จแล้วและสายก็หั่นมะม่วงเรียบร้อย ตอนนี้ก็เตรียมที่จะชำแหละเป็นชิ้นจะเอาชิ้นใหญ่นิดนึงนะคะมะม่วงเสร็จแล้วและน้ำปูนของเราก็เสร็จแล้วตกตะกอนแล้วนะคะเราก็เตรียมที่จะเอาน้ำปูนมาแช่ใน มะม่วงของเรานะคะแช่อย่างน้อยก็50นาทีเพราะวันนี้สายก็หั่นเป็นชิ้นใหญ่นะคะ น้ำปูนก็ใส่แล้วก็จะเตรียมที่จะ เทลงในมะม่วงของเราและก็ขอบอกนะคะว่าอย่าไปแช่กับ ถังสเตนเลสหรืออะไรที่เป็นสเตนเลสก็จะทำให้มะม่วงของเราดำได้นะคะ ตอนนี้สายก็เทน้ำปูนใส่ ในภาชนะที่เตรียมไว้กับมะม่วงทิ้งไว้ประมาณ50นาทีนะคะหลังจากนั้นสายก็ไปเตรียมน้ำเชื่อมเพื่อที่จะเอามาเชื่อมมะม่วงของเรานะคะโอเคเราไปทำน้ำเชื่อมกันนะคะ สำหรับน้ำเชื่อมก็ตั้งน้ำให้เดือดก็จะใส่น้ำตาล 2 กิโลนะคะ แล้วก็จะมีเกลือด้วย 2 ช้อนโต๊ะต้องตัดกับเกลือนะคะถึงจะอร่อย หลังจากที่ต้มน้ำเกลือ ทรายก็ลืมบอกไปว่าทรายก็ใช้สมุนไพร ขมิ้นเพื่อที่จะทำให้สีสันของมะม่วงนั้นออกมาได้สวย และขมิ้นก็เป็นสมุนไพรด้วย ก็จะใส่ขมิ้นใส่เกลือนะคะ แล้วก็ให้มีรสชาติที่กลมๆ อย่างน้อยการ ต้ม น้ำเชื่อมนั้นจะต้องมีความ เหนียวนิดหนึ่งนะคะ ต้มให้เหนียว ถ้าน้ำเชื่อมเราอร่อยรสชาติออกมาก็จะอร่อยเช่นกันนะคะ หลังจากที่เราต้มน้ำเกลือไม่ใช่ค่ะ ต้มน้ำเชื่อมเสร็จแล้ว เราก็มาดูว่ามะม่วงของเราถึง 50 นาทีหรือยังเมื่อถึงแล้วเราก็เอามาล้างหนึ่งน้ำนะคะ ตอนนี้ก็ 50 นาทีแล้วก็จะเอามาล้างหนึ่งครั้ง หลังจากที่ล้างเสร็จแล้วทรายก็เตรียมที่จะเอาไปเรียงใน ถังหรืออะไรก็ได้ที่สามารถแช่อิ่มได้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังล้างมะม่วงของเราอยู่นะคะ สีสัน ก็ใสขึ้นหลังจากที่แช่น้ำปูนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะไปต้มน้ำเชื่อมต่อนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมที่จะเรียงมะม่วงไว้เพื่อที่จะแช่อิ่มนะคะ ก็เอาน้ำเชื่อมแช่อิ่มมะม่วงของเรานะคะ แล้วก็ทิ้งไว้อย่างน้อย 24 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าทรายหั่นชิ้นใหญ่เพื่อที่จะให้มะม่วงของเรานั้นได้ดูดน้ำตาลเข้าไปนะคะ เรามาดูตอนเช้ากันนะคะว่าสีสันเป็นอย่างไร หลังจาก 24 ชั่วโมงก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ก็จะมี สีของขมิ้น แล้วเนื้อของมะม่วงก็จะใสขึ้น นะคะ และน้ำตาลของเราก็จะเริ่มเจือจาง เพราะว่ามะม่วงของเรานั้นได้ดูดน้ำตาลเข้าไปนะคะ แล้วก็จะมีรสชาติที่อร่อยมาก ทรายก็ทานแล้วนะคะ ก็ยอมรับนะคะว่าสิ่งที่ถนัดที่สุดก็คือทำมะม่วงแช่อิ่มนี่แหละทำมาได้อร่อยจริงๆค่ะ ทรายก็จะใช้สูตรมะม่วง 5 กิโลแล้วก็น้ำตาล 2 กิโลก็แช่ประมาณ24 ชั่วโมงนะคะ น่าทานไหมล่ะคะเพื่อนๆทรายก็ได้ทำคลิปมะม่วงแช่อิ่ม หลายครั้งนะคะ เพราะว่ายิ่งทำก็ยิ่งเก่งขึ้น อร่อยขึ้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากทำก็สามารถเตรียมแผนการในวันข้างหน้า เพราะว่าปีหน้าก็ต้องมีมะม่วง สีสันน่าทานมากเลยนะคะเพื่อนๆปีหน้าทรายก็จะเตรียมที่จะดองอีกนะคะ เพราะว่าปีนี้ขายไม่พอนะคะ เพราะว่าอร่อยจริงๆค่ะ แล้วก็ขายได้แพงด้วยหวังว่าเพื่อนๆก็คงจะ ถูกใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ